สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Welcome to Thai Cooking with Eddy. Today I will speak Thai. ก็จะพูดไทยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าคงไม่มีฝรั่งสนใจในการทำส้มผักบ้านเฮาหรอกมั้ง <laughs> จ้าก็ไม่ใช่ว่าผักเยอะหรือว่าอะไรนะคะ คือมีความอยากกินค่ะ มีความอยากกิน เพราะว่าอยู่บ้านก็คือฝีมืออีแม่เนาะฝีมืออีแม่ ฝีมือยาย ฝีมือพี่สาวคั้นส้มผักให้กิน มาอยู่นี่ก็คิดฮอดค่ะ คนอีสานบ้านเฮานะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ลืมถิ่น ไม่ลืมค่ะว่าตัวเองเป็นอีสาน <laughs> บ่มีทางลืมเนาะกินข้าวก็กินข้าวเหนียว กินข้าวบ้านเฮาเนาะจ้ำแจ่วข้าวเหนียว ปุปุคือกันนะจ๊ะ โอเคจ้ะ คือมีกระหล่ำเนาะแล้วก็มีใบผักอะไรเงี้ย นางก็อยากกินบ่แม่นว่าปลูกเองมันหลายบ่แม่นจะซื้อเอา คือมีความอยากกินเนาะก็นางจะทำส้มผักก็คืออันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วล้างเสร็จก็คือนางจะทำการโรยเกลือก่อนนะคะ ก็คือให้เกลือมันสลดก่อน เพราะว่ามันสดๆจะกรอบกรุบกรุบ <laughs> เดี๋ยวมันจะคั้นยากอะเนาะจ้ะโอเค มาทำกันเลย เกลือของเรานะคะ ก็เดี๋ยวใส่เกลือเยอะนิดนึง เกลือใส่ไปเลย แล้วก็รอให้มันสลดเนาะปิดไปก่อนกันแมลง ต่อไปก็จะเป็นการคั้นนะคะ มือใหม่หัดทำ <laughs> ส้มผักนะ แต่ว่าก็จะมาลองดูว่ามันจะได้ผลบอ มันจะนั่นบอ ด้วยความอยากกินนะคะ ด้วยความอยากกิน ด้วยความที่เป็นคนอีสานเนาะ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ของกินอีหยังที่มันแซ่บๆ บ้านเฮาแซ่บแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สรรหา แต่ว่ามันบ่มีขายคือบ้านเฮาเด้ ใช่บ่ <laughs> บ่มีขาย คุณสามีก็ดีอยู่ดอก ลาวก็เปย์อยู่ เปย์เรื่องแนวอยู่แนวกิน แต่ขออย่างเดียวเด้อ ปลาร้า ลาวทนกินบ่ไหว <laughs> กับอันทุเรียน ทนกินบ่ไหว <laughs> ก็อยู่ด้วยกันเนาะ สามีภรรยาก็ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันแม่นบ่ล่ะจ๊ะ เรื่องแนวอยู่แนวกินเพิ่นก็ซื้อให้หมดอยู่ ของกินอีหยังบ้านเฮาคือเด้ แต่ว่าเฮาก็ต้องเคารพเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เหม็นทนบ่ได้จั่งซี้นะ <laughs> กับอีกอันอย่างหนึ่งเด้อ ตีนไก่ห้ามเอาเข้าบ้านเด้อว่าซั่น <laughs> ฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อ นะ ก็เว้าเรื่องส้มผักเนาะ คั้นไปเรื่อยๆ จ้ะ คั้นจนว่ามันอ่อนพุ้นละ อันแม่อยู่บ้านเพิ่นคั้น เพิ่นคั้นก็มันตกเสียดาย <laughs> อันเพิ่นคั้นก็มื้อเดียวได้กินพุ้นเด้ เก่งบ่เพิ่น อันฝีมือบ่ทันได้เก่งคือเพิ่น หัวก็หัดเฮ็ดหัดทำ เอาพอกินได้ก็พอเนาะ คุณสามีบ่กินนำดอกค่ะ แต่ว่าก็บ่อยากให้เพิ่นกินนำ เพราะว่าอิหยัง อันท้องลาวอะ จะบ่แข็งแรงคือคนไทย กินอิหยังนิดๆ หน่อยๆ ก็ท้องสิเสียง่าย แม่นบ่ล่ะ ก็บ่ให้เพิ่นกินนำดอก พวกจั่งซี้ ของเผ็ดๆ หลายๆ จั่งซี้ ก็กินบ่ได้ จะว่าพอไป หมู่จะว่าพอไปจ้า พอแล้วเนาะ พอแล้วก็ เค็ม บ่เค็มหม่องไหน ใส่เกลือบักหลาย เทน้ำมันออก ล้างจากน้ำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ล้างจากน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งก็พอละ ไม่ต้องล้างเยอะเนาะ ล้างเสร็จแล้ว นั้นก็คั้น หมู่เจ้าว่านางสิได้กินบ่เอา หมู่เจ้าว่านางเอ็ดดี้สิได้กินบ่ส้มผัก <laughs> น้ำเข้ามานะคะ ใส่หลายบ่เจ้าว่า ซิมมันก่อน เต็ม เต็มเลย ยัดใส่ ไม่ ได้แล้วนะจ๊ะ ปิดขวดไว้ 3 วันได้กิน ถ้ามันร้อน